สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบทมาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรก ครั้งนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ภาษาอังกฤษสำหรับสายฝอนะคะ สายฝอ คราวที่แล้วเราเรียนกันว่าคำที่ใช้เรียกตัวนะคะ เรียกตัวเรา เรียกตัวคนที่คุยด้วยก็คือผู้ชายนะคะ ผู้ชายต่างชาติ แล้วก็เรียกคนอื่นนะคะ ก็จะมี I คือเรา we คือมีเราอยู่ด้วยกับคนอื่นที่ทำกิจกรรมด้วยกันร่วมกัน you you คือผู้ชายที่เราคุยด้วยนะคะ หรือถ้าเราคุยหลายๆคนพร้อมกัน ก็เรียก you เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเรียกชื่อ เรียกชื่อ แล้วก็เรียกสรรพนามคำแทนนะคะ เรียกแยกเพศ she เพศหญิง he เพศชาย เรียกสรรพนามแทนคนหลายๆคน they นะคะ they คราวนี้มาดูซิว่า แล้วจะใช้เป็นประโยคยังไง แป๊บหนึ่งนะ เอาขนาดใหญ่ๆโตๆหน่อย I I we คราวที่แล้วนะคะ you ชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษเรียก name นะคะ แต่เราจะไม่เรียก name อะไร เราจะเรียกชื่อคน แล้วก็จะมี she แทนผู้หญิง he แทนผู้ชาย they แทนหลายคน แล้วก็ it แทนสิ่งของสัตว์โป๊ดเพิ่มให้สัตว์และสิ่งของบางคนเนี่ยเขาจะเรียกสรรพนามเหมือนคนเลยนะ she he นะ อยู่ที่ว่าเขามีความรักมากน้อยแค่ไหน อย่างเลี้ยงสัตว์เนี่ย หลายๆคนเขาจะเลี้ยงเป็นลูกเลย เราก็จะเรียกตามเพศ she he เหมือนกัน เรือเขาก็จะเรียก she นะคะ ที่โบได้ยินมาเรือเรียก she รถเรียก she อย่างเงี้ย สิ่งของอ่ะเขาก็เรียกได้ ถ้าเขาให้ความสำคัญมากๆ รักมากๆนะคะ เขาจะไม่เรียก it นะคะ คราวนี้เรามาดูคำที่ใช้คู่กันนะ สิ่งแรกคือ verb to be ก่อน verb to be เนี่ย ก็จะมี is am are นะคะ is am are อ่ะโปจับคู่อย่างนี้ am ใช้กับ I นะคะ am ใช้กับ I ผมไม่ค่อยคุ้นกับโปรแกรมตัวนี้ไง เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ย โปรเพิ่งใช้ครั้งแรกอะ am ใช้กับ I is ใช้กับชื่อคนเดียวนะคะ is ใช้กับชื่อคนเดียวหรือเป็นสิ่งของก็ได้ ก็ใช้ is เหมือนกัน ที่มันเป็นสิ่งเดียว คนเดียว อย่างเดียวนะคะ she she ก็ใช้ is เหมือนกัน เพราะว่า she เป็นสรรพนามใช้แทนกับสิ่งของ ไม่ใช่สิ่งของสิ ใช้แทนคนเราพูดคนก่อน เพราะตอนแรกปดพูดถึงมีแทนสิ่งของได้ด้วย แทนสัตว์ได้ด้วย she คือสรรพนามแทนหนึ่งนะคะ แล้วก็ he เหมือนกัน he ก็คือสรรพนามแทนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กับ is นะคะ แล้ว they they ใช้คู่กับ are นะคะ are แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โปรดงงๆกับโปรแกรมตัวเองเนี่ย แล้วก็มา it นะคะ it ก็คือแทนสิ่งเดียวคนเดียวก็จะใช้คู่กับ is เหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยต้องจับกลุ่มเอาไว้ด้วยกันมันถึงจะดูง่ายนะคะ แล้ว you ล่ะ you กับ we เหมือนกันนะคะ you ก็คือคนเดียวและหลายคนใช้ are นะคะ you you มันเป็นตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขา เป็นคนเดียวก็ได้หลายคนก็ได้ก็ใช้ are เหมือนกัน ส่วน we ก็จะเข้าข่ายหลายคนใช้ are นะคะ are อย่างนี้นะ แล้วคราวนี้จะยกตัวอย่าง เดี๋ยวโบทำให้ตัวมันเล็กๆหน่อยจะได้มองเห็นทั่วถึง ใช้จำไปเลยนะคะ เพราะเราเรียนเราไม่อยากท่องหลักการอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เราก็จำเอาแล้วกันว่าคำอะไรใช้กับอะไร is am are เขาเรียกว่า verb to be นะคะ เอาไว้ใช้ตอนที่จะบอกกล่าวว่ามันเป็นอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นเฉยๆ I am เราสามารถจะใช้ I am ในการบอกชื่อได้นะ เราไม่จำเป็นต้องเรียกว่า my name นะคะ my name I am ก้อย สมมุติ ก้อยชื่อคนต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ I am ก้อย แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ทำไมมันไม่พิมพ์ใหญ่ให้อดอ๋ออ่ะ I am ก้อย หรือ I am Sam สมมุติผู้ชายแนะนำตัวมา หรือ I am a teacher อย่างนี้ก็ได้ <laughs> หรือ I am pretty อ่ะ pretty ไม่เอา I am cute ก็ได้อ่ะ cute แปลว่าน่ารัก อันนี้เป็นการบอกกล่าวให้รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือ I am happy อย่างเงี้ย ฉันมีความสุข I am sick ฉันไม่สบาย หรือ I am hungry ฉันหิว อย่างเงี้ยนะคะ ต้องเขียนคำแปลไหม เขียนคำแปลให้หน่อยก็ได้ เดี๋ยว เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้คือครู ฉันเป็นครู อันนี้ฉันน่ารัก พี่โอ๊ตสอนนะ ไม่ค่อยสอนให้ท่องความหมายสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเวลาใช้จริงๆอะนะ บางครั้งความหมายมันไม่ได้หมายถึงตามที่เราท่องทั้งหมดหรอก I am sick ก็ไม่สบาย I am hungry ก็คือฉันหิว เวลาใช้ใช้ทีละคำนะ อย่าใช้ทีเดียวรวมกัน <laughs> รวดเดียวเป็นแถวๆแบบนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ อันนี้เปลี่ยนสี verb to be แล้วก็อันนี้ก็สิ่งที่เราจะว่าเป็นอะไรที่ใช้กับ I am นะคะอ่ะคราวนี้มา we are เหมือนข้างบนเลย ยกเว้น we are เนี่ย เป็นหลายคนนะคะ we are ก้อยไม่ได้ ทั้ง we are ต้องมีหลายชื่อ สมมุติ we are ก้อย สม ก้อยสม แล้วก็มีปิน อย่างเงี้ย3คน หรือ we are teacher คราวนี้ต้องเติม s แล้วนะ เพราะว่า we ต้องเป็นหลายหลายสิ่ง we หลายคนอะ we ต้องหลายคน I คนเดียว I ใช้กับ a จำไว้ I ใช้กับ a ถ้าเป็น we หรือเป็นตัวอื่นอะไม่มี a I ใช้กับ a she he it ใช้กับ a เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งเดียวเป็นคนเดียว งงเปล่า <laughs> ถ้างงก็ฟังใหม่ รีวายฟังใหม่ <laughs> สิ่งเดียวใช้กับ a นะคะ a article เขาเรียก a กับ the เนี่ยเขาเรียก article นะคะ a แล้วเดี๋ยว the สอนที่หลังนะเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ที่เน้นๆคือเน้น is am are เนี่ยใช้กับประธานตัวไหน แล้วก็ยกตัวอย่างว่าใช้อะไรได้บ้างนะคะ หรือ we are cute ก็เหมือนเดิมไม่ต้องเติม s นะคะคำที่เติม s คือคำที่เป็นคำนาม <laughs> งงอีกไม่เป็นไร หรือ we are happy อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือ we are sick ป่วยพร้อมกัน หรือ we are hungry หิวพร้อมกัน อย่างนี้นะคะ สิ่งที่ต่างคือ we are บอกชื่อ บอกชื่อ we บอกคนเดียวไม่ได้ we ต้องบอกทุกคนนะคะ แล้วก็ teacher อาชีพเป็นคนเดียวไม่ได้ เป็นหลายคน แต่ถ้าเป็นอาชีพต่างกัน ก็บอกทีละคน ก็ต้องเป็น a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  ไปนะ อย่าง a teacher a singer นักร้อง หรือ a อะไรดี a bus driver คนขับรถอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแต่ละคน แต่ถ้าเป็นอาชีพเดียวกันก็ใส่ s ไปนะคะ you เหมือนกัน you สมมติเราจะเรียกชื่อเขา you are Tom เงี้ย เราก็เรียก อ๋อ คุณคือทอมใช่ไหม you are Tom หรือ you are a teacher อันนี้กรณีที่คุยกับคนคนเดียว you are a teacher แต่ถ้าเราคุยหลายคนเราจะเรียก you are Tom and Tim สมมุติ you are Tom and Tim โปรดเขียนให้ สมมุติสองคน Tom and Tim Tom and Tim ก็จะกลายเป็น teacher มี s อย่างนี้นะคะหรือ you are cute อันนี้เหมือนเดิมเลยไม่ต้องเติมอะไรนะคะ ไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่ใช่คำนาม you are happy you are sick คือดันป่วยพร้อมกันมีความสุขพร้อมกัน you are hungry หิวพร้อมกันอีกอย่างนี้นะคะและคราวนี้ชื่อ เราก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้ ชื่อนะ เราแทรกชื่อนะคะ ชื่อคือทอมทอมเปลี่ยนสีให้ เอาสีม่วงไปเลยอ่ะ Tom is a teacher นี่ อันนี้คือในกรณีที่เราพูดถึงเขานะ Tom is a teacher เงี้ย หรือ Tom is cute <laughs> สมมุติเอาเหมือนข้างบนนะ Tom is cute อย่างนี้ก็ได้ หรือ Tom is happy ได้เหมือนกัน แต่นี้เป็นลักษณะที่เราพูดถึงคนชื่อทอม ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในบทสนทนาเรา แต่เราพูดถึงเขานะคะ หรือ Tom is sick ทอมไม่สบาย หรือ Tom is hungry Tom is หิว อย่างนี้นะคราวนี้ถ้าเราไม่ใช้ทอม เราจะเรียกทอมเป็นครั้งที่สองทอมเป็นผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นทอมจะมาที่ he นะคะ he อันนี้ เรียกทอมครั้งที่สองนะโป๊ต้องเขียน กล่าวอะไรไหม โป๊สลับที่ให้แล้วกัน he และอันนี้เอาเป็น she สมมติอันนี้เรียกทอมครั้งที่สองหมายถึง เรียกครั้งที่สองอ่ะ เรียกครั้งที่สองนะคะ ตัวมันเล็กหน่อย จะได้อยู่บรรทัดเดียว he หมายถึงทอม เรียกครั้งที่สองนะคะ เอาสีเดียวกัน Tom is he is เอาอะไร he is a teacher สมมุติเราคุยเรื่องทอมเรื่องอะไรไป แต่เรายังไม่พูดถึง is a teacher หรืออะไรพวกนี้ สมมุติเรายังไม่ได้พูดไง แล้วเราก็มาคุยอีก he is a teacher อย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าใช้สรรพนามตัวนี้นะ he is cute เหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ he is happy he is sick he is hungry เหมือนกันเลยนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นเรียกสมมติ ทอม <laughs> ทอมเป็นผู้หญิง <laughs> อันนี้ก็เรียกครั้งที่สองเหมือนกัน สมมุติทอมเป็นผู้หญิง เรียกครั้งที่สอง <laughs> เหมือนกันเดะเลยค่ะ ถ้าเรียกครั้งที่สองก็เหมือนข้างบนเป๊ะ ก๊อปปี้มาได้เลย ไม่มีอะไรแตกต่าง เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวไง นะ แต่ถ้าเป็น they เนี่ย เราต้องมีก่อน เราต้องมีข้างบนก่อนว่าเราจะเรียกใคร สมมุติ ไม่เรียก งั้นโปรยกตัวอย่างข้างบนตรงเนี้ยนะ อันนี้เป็นทอม แล้วสมมุติเราเรียกชื่อ โปรก๊อปปี้มาแล้วกัน คุณจะได้เห็นตัวอย่าง โปรจะเรียกชีนะคะ เป็นชื่อก่อน เอาเป็นชื่อ จอย เรียกชื่อจอย Joy is a teacher Joy is cute Joy is happy Joy is sick Joy is hungry เหมือนกัน แล้วเราเรียก Joy ครั้งที่สอง โพสเปลี่ยนชื่อเป็นสีให้ แล้วก็เรียก Joy ครั้งที่สองนะคะ ก็เหมือนกัน Joy is a teacher is cute is happy sick hungry อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆเวลาเราพูดเนี่ย สิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ย เราจะไม่พูดอีกหรอก เราก็จะพูดถึงว่า แล้ว Joy is a good teacher หรืออื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับที่กล่าวไปแล้วนะ แต่นี้ให้ดูลักษณะการใช้คำนะคะ เหมือนกันนะว่าถ้าเป็นคนเดียวอ่ะ มันจะเหมือนกันหมดเลย รวมกระทั่ง I ด้วยเงี้ย แต่ถ้าเป็นหลายคนเนี่ย อะไรที่แตกต่างไงนะ teacher เนี่ย teacher นะ ยกเว้น you นะ you นะ ถ้างงถามนะคะ คราวนี้ they สมมุติเราพูดถึงทอมกับจอยไปแล้ว แล้วเราจะพูดถึงทอมกับจอยอะไรทักอย่างหนึ่ง สมมุติเราพูดถึง โอ้ Tom and Joy is coming สมมุติเราพูดอย่างนี้ แล้วเราก็พูดถึงอ่ะ they are teacher คราวนี้เราไม่มี a แล้วนะ เพราะว่าทอมกับจอยสองคน แล้วสรรพนามเรียกทอมกับจอยคือ they they are teacher อื่นๆ they are cute ไม่มี s นะคะ they are happy เพราะคำพวกนี้ไม่ใช่นามนะคะ คำพวกนี้เขาเรียก adjective ถ้าจำไม่ได้ไอ้พวกคำที่เป็นทาง grammar ไม่เป็นไร เราจำไปใช้แล้วกันนะ คราวนี้เนี่ย it ถ้าเราจะใช้ it เนี่ย เราต้องเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งมาอย่างหนึ่งก่อน เอาอะไรดี ต้องเรียกชื่อเหมือนกัน it เนี่ย เอาเป็นอันนี้ กับ copy ตรงนี้มาก่อนนะ it สมมุติเราเรียก a car a car a car นี่เรียกชื่อ ชื่อคือ car เราใส่ a article a ด้วยเพราะว่ามีคันเดียว คันใดคันหนึ่งไม่ได้เจาะจง แต่ถ้าเราจะใช้ the car ได้ไหม ก็ได้ แต่ the เนี่ย เราจะใช้ตอนเจาะจง รู้ว่ามันเป็นรถของใครมากกว่า อ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้รายละเอียดเราเอาลอยๆ จะใช้ the car หรือจะใช้ a car ก็ได้อ่ะ The car is อะไรดี The car is nice อ่ะ เป็นอย่างนี้แล้วกัน the car หรือ a car ก็ได้นะคะ เราเรียกละ is nice เอาสีเขียว อ่ะ แปลว่า เออ รถคันนี้มันดีจังเลย ดูดี หรือ is อย่างศัพท์อย่างอื่นก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างไปก่อน แล้วเราก็จะพูดถึงไอ้รถคันเดิมเนี่ยแหละ เราก็พูดว่า it is expensive expensive แปลว่าแพงนะคะโอ้ย expensive แปลว่าแพง อ่ะ อย่างเงี้ย ในนี้นะคะที่โบสอนมาคือ อยากให้คุณรู้จักแค่ว่า I ใช้กับ verb to be am นะคะ we you ใช้กับ verb to be are นะคะ แล้วก็ชื่อคนสรรพนาม ผู้หญิงผู้ชายคนเดียวใช้กับ is นะคะ is แล้วก็สรรพนามหลายๆคน they ใช้กับ are it it คือสิ่งเดียวใช้กับ is อันนี้คือจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะว่า I ใช้กับ verb to be ตัวไหน we you ใช้กับ verb to be ตัวไหน verb to be มีแค่ 3 ตัว is am are เท่านั้นนะคะเดี๋ยวแยกให้ดูอีกทีหนึ่ง verb to be อ่ะ verb to be verb to be นะคะ ก็จะมี is am are อ่ะ is ใช้กับ สิ่งเดียว คนเดียว สิ่งเดียวนะคะ คนเดียวสิ่งเดียว เป็นนามหรือสรรพนามก็ได้ เช่น ชื่อคน ชื่อคน ชื่อสิ่งของ ชื่อคน สิ่งของ หรือสัตว์ หรืออื่นๆ นะคะ ที่เป็นนาม หรือสรรพนามและชื่อเรียก สรรพนาม ชื่อเรียกพี่ว่าสะกดสรรพนามไม่ค่อยถูกอ่ะสรรพนามสะกดไง ชื่อเรียกแทน เรียกชื่อเรียกแทน สรรพนามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะ เช่น สรรพนามก็จะเป็น he she it นี่นะ ส่วนชื่อสัตว์สิ่งของอื่นๆ อันนี้ก็อย่างเช่น Tom Joy a car a dog ง่ายๆได้ง่ายอย่างนี้ก่อน อย่างนี้นะคะ a dog แต่ a dog ในตัวอย่างไม่มี จะงงไหมล่ะ แล้วก็ am นะคะ am ใช้กับ I เท่านั้น แล้วก็ are ใช้กับหลายคน หลายสิ่ง ชื่อคนนะคะ ก็เช่น ชื่อ เหมือนข้างบนเลย เดี๋ยวโปรด copy อันนี้มา ชื่อคน สิ่งของสัตว์และอื่นๆ เช่น อันนี้ต้องพ่วงกัน Tom and Joy อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ถ้าเป็นหลายสิ่ง car ก็ต้องมี s แบบนี้ Dogs ก็ต้องมี s แบบนี้ ในกรณีที่เราเรียกก่อนนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเอาไว้จะสอนให้ทีหลังนะคะ ส่วนสรรพนามก็จะเป็น they หรือ we อย่างนี้ หรือ ไม่มีแล้ว <laughs> อ๋อ you อ่ะ you อย่างงี้นะ you แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะงงนะคะ ถ้าใครมีคำถาม ก็ถามมา แล้วก็จะอธิบายให้เพิ่มเติมนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ